สวัสดีค่ะช่องแม่เวียงน้องปังปอนด์ค่ะ มื้อนี้แม่เวียงเฮ็ดขนมถั่วแปบกิน ขนมถั่วแปบ คือมื้อนี้อยากอิหยังก็เฮ็ดกิน คิดพ้อแต่คิดพ้อแต่ยังน้อยโอ้ย เงินก็อึดอึด เงินบ่มีเลยเดะบ่ได้เงินไปโรงเรียนเลยเดะ แม่เวียงบ่เคยได้เงินไปโรงเรียนจักบาท เคยได้เทื่อหนึ่ง แม่มาแม่ไปทำงานอยู่อุบลแม่กลับมา แม่ให้บาทหนึ่ง บาทหนึ่งก็ไป ไปซื้อลิปสติกสลึงหนึ่งหลอดละสลึงแดงแดง ทานี่อยู่ห้ามื้อก็บ่เซาแดง ก็เลยเรื่อง อยู่นำตากับยาย แม่ไปทำงานอยู่จังหวัดอุบล พ่อตายจากแต่ยังน้อย เว้ามาแล้วก็เว้าเรื่องเก่าอีกแล้วเดะบาด ถ้ากินขนมนะก็เลยเว้าไปนำ ซุมื้อนี้อยากอิหยังอยากกินขนมหยังก็เฮ็ดกินเบิด แต่ก่อนนี้แต่พ่อยังพ่อก็เฮ็ดให้กิน พ่อเฮ็ดขนมเป็นเบิดซุอย่าง ก็บ่แม่นซุอย่างแบบว่าคันขนมสมัยใหม่ซุมื้อนี้เลาก็อาจสิเฮ็ดบ่เป็น แต่ว่า ขนมสมัยเก่าเลาก็สิเฮ็ดเป็นอยู่จั่งข้าวละจ่อง จั่งขนมเปียกปูน ตะโก้ขนมใสใส แต่ว่าถั่วแปบนี่บ่เคยเห็นเลาเฮ็ดว่าซั่นเถาะ เพิ่นเฮ็ดแต่ขนมใสใส อั่น ขนมต้ม ขนมต้มก็คลุกบักพร้าวคือกันล่ะ ขนมต้มสิคลุกบักพร้าวแต่ว่าไส้มันสิเป็น เป็นไส้ขนม คือขนมเทียน ไส้ขนม อั่น ขนมต้มน่ะ นั่นล่ะ อันนั้นพ่อเฮ็ด เพิ่น พอพ่อตายจากแล้ว เงินคำก็บ่มี ก็ไปโรงเรียนบัดนี้ แม่ก็ไปหาเงิน ฝากไว้นำตากับยาย บ่เคยอยากกิน บ่เคยได้เงินไปโรงเรียน เห็นมัน ยามมีการมีงานนี่เนาะยามมีงานนี่ยายก็บ่ให้เดะทั้งที่แม่ก็ฝากมาให้อยู่ยายก็บ่ให้ เห็นเขากินขนมเห็นเขากินหยังอยากอยากไปยืนเบิ่งพี่น้องเอ้ย น้ำเฮลซ์บลูบอยเนาะ เพิ่นใส่น้ำแข็งแล้วก็ใส่ถุงห้อยไว้ ถุงละสลึงน่ะน้ำแดงห้อยไว้ อยากอยากไปยืนเบิ่งกลืนน้ำลายเอือกเอือกอยู่ พอมาก็เป็นตาลิโตนนะความคักแต่น้อยๆ บัดที่นี่ พระเจ้าอัน สมัยก่อนน้ำแข็งแบบใส่ผ้าใส่ผ้าขาวทุบเอาเด้ ทุบบัดนี้มัน ยามเพิ่นเขาเจ้าสิซับซับเป็นก้อนนั่นสิมาใส่ผ้า ก้อนพอประมาณนี้ใส่ผ้าแล้วก็ทุบตอนเขาเจ้าซับออกจากก้อนใหญ่ๆนะมันกระเด็นไปนะ ไปเก็บมากินแม่เวียงนะ น้ำแข็งนะ โอ้ยเย็นเย็นเย็นดีใจได้บัด ได้กินน้ำแข็ง เย็นเย็นเย็น แซ่บแซ่บแซ่บทั้งทั้งที่น้ำแข็งเก่าเนี่ยอยากกินหลาย แบบนี้ มื้อนั้น นายอำเภอ นายอำเภออำเภอเสแล้วก็ บ้านแม่เวียง เพิ่นก็ออกไปชมงานนะมันเป็นงาน เป็นงานกีฬาสี ลูกนายอำเภอ ซื้อขนม ข้าวโป่ง ข้าวเกรียบนั่นล่ะ ข้าวเกรียบแผ่นใหญ่ๆแผ่นพี่ละส่ำจานพี่ละแผ่นใหญ่ๆส่ำจานพี่ละ แผ่นละสลึงเนาะ เพิ่นซื้อเพิ่นซื้อมาแจกแต่ว่าบ่แจกคนละแผ่นเด้ สี่คนต่อแผ่นเพิ่นก็บิให้บิให้ โอ้ยดีใจหลายแซ่บหลาย บ่กัดกินพรวดพรวดได้ยอมกินเด้แม่เวียง กัดกินทีละหน่อยละหน่อยย้านมันหมด ความที่ว่าบ่เคยได้กินขนมเนาะ <laughs> แต่ที่ตนเจ้าของ จะพอยังอยู่น่ะอืม ก็กินข้าวเหนียวบักม่วงพ่อก็เฮ็ดให้กิน ข้าวเหนียวมูนมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะ พ่อสิอันนั้นเด้ ข้าวเหนียวพ่อสิหุงเอาเด้ พ่อสิหุงข้าวเหนียว หุง ต้มพอมันมึนๆมึนๆมือ แล้วก็สิเอามาดงดงไฟอ่อนๆ เอียงไปเอียงมา มันหอมเด้ วันนี้พ่อก็มามูน บักกับบ้านแม่ก็มีต้นบักม่วงต้นหนึ่งใหญ่ใหญ่ สมัยนั้นนะ มีบักม่วงสุก บักม่วงแก้วนี่แหละบ่แม่นบักม่วงอกร่องซ้ำ บักม่วงแก้ว นั่นแหละพ่อก็มูน มูนข้าวเหนียวให้กินกับบักม่วงแซ่บแซ่บ นะ แต่ยามพ่อบ่ทันตายก็ได้กินจ้ะ ลอดช่องขนมจีนพ่อเป็นคนเฮ็ดเบิด ค่ะเรื่องขอลงคลิปแค่นี้ก่อนนะคะเด้อ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามรับชมแม่เวียงค่ะบ๊ายบายค่ะ